สวัสดีครับ อยากมีระบบดีๆไว้ประดับแมปกดติดตามไว้เลยนะครับ จะสอนทำแบบคร่าวๆ และระบบเต็มที่ใช้งานได้เลย ขอบคุณครับ มันก็จะปีนขึ้นมาได้เหมือนการไต่บันได แต่เป็นการใช้เอฟเฟกต์นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนทำระบบไต่ผนังนะครับ แบบนี้ครับ มันก็จะปีนขึ้นมาได้เหมือนการไต่บันได แต่เป็นการใช้เอฟเฟกต์นะครับ หรือว่าจะเป็นรั้วแบบนี้ก็ขึ้นได้ครับ หรือว่าเป็นเป็นเสาเป็นรั้วแบบนี้ครับ แล้วก็มีท่าปีนด้วยนะครับ แบบนี้ ก็ได้นะครับ ได้ทุกอย่างเลย การทำงานของมันก็คือเมื่อเราเงยหน้านะครับ แล้วเรายืนชิดบล็อก ถ้าเรายืนข้างนอกแล้วเงยหน้าจะไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราเงยขึ้นมันจะก็จะปีน ถ้าเราก้มลง เราก็จะได้เอฟเฟกต์ตกช้าๆนะครับ ทีนี้มาดูวิธีทำกันนะครับ ในส่วนของวิธีทำนะครับ จะมีสี่ command นี้เป็นการตรวจว่าเรายืนอยู่ใกล้บล็อกรอบตัวเราหรือเปล่า ก็คือหนึ่ง command นะครับ ตรวจว่าทิศนี้เจอบล็อกอยู่ด้านหน้าหรือเปล่า ก็จะได้เอฟเฟกต์แต่ถ้าไม่มีบล็อกแล้วเราก้มไม่ได้นะครับ ส่วนอีก command นะครับ อันที่สองก็ตรวจว่าทิศนี้ อีก command ก็อีกทิศหนึ่งสี่ command ก็ตรวจว่าเจอบล็อกสี่ทิศนี้ครับ เมื่อตรวจเจอแล้วนะครับ เราก็จะใช้ command นี้นะครับ มันก็จะส่งไฟมา เมื่อเราก้มหน้าให้เราได้เอฟเฟกต์อันนี้เราก้มลงนะครับ เราก็จะได้จะได้ slow falling แต่ถ้าเราเงยหน้า เงยหน้าก็คือ rxm ลบเก้าสิบนี่ครับ ได้เอฟเฟกต์ levitation effect ลอย แล้วก็ตามด้วย play animation นะครับ ถ้าจับเมื่อกี้ ทีนี้มาดูวิธีทำกันนะครับ ว่าทำยังไง ในส่วนของวิธีทำนะครับ ให้เราวาง command มา สี่ command ครับ แบบนี้ จากนั้นใน command แรก ให้เราเขียนไปว่า execute at a test for block พิกัดแรกให้เขียน ศูนย์จุดสามห้า นะครับ แล้วก็ใส่ตัวหนอนไป สอง ตัว แล้วก็ air ศูนย์ จากนั้นให้เราคัดลอก command นี้ไว้ครับ อันแรกปรับเป็น repeat always active อันที่สองก็วางที่เราคัดลอกไว้ แล้ว ศูนย์จุดสามห้า ตัวแรกให้เราใส่ลบไปนะครับ ติดลบ แล้วก็ปรับเป็น repeat always active ต่อมาใน command ที่สาม เราก็คัดลอกเหมือนเดิมครับ แต่ให้เราย้ายเลข ศูนย์จุดสามห้า มาไว้ในพิกัดสุดท้าย ศูนย์จุดสามห้า แบบนี้ครับ ปรับเหมือนเดิมครับ repeat always active ส่วน command ที่สี่ ให้ย้ายเลข ศูนย์จุดสามห้า มาไว้ตัวสุดท้ายนะครับ แต่ให้เราใส่ติดลบด้วยนะครับ ปรับเป็น repeat always active ต่อมาให้เราวาง redstone comparator สี่ อันแบบนี้ แล้วก็วางบล็อก สองแถว จากนั้นใช้ redstone torch ครับ ปักไว้ สี่ อัน ด้านนี้ให้เราวาง redstone แบบนี้ครับ แล้วก็เอา redstone torch มาไว้ตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้วาง command แบบนี้ครับ เขียนไปว่า effect sp clear command นี้ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ทีนี้มาที่ command ตรงนี้สอง command และตรงนี้ก็อีกสอง command ใน command แรกนะครับ ให้เขียนว่า execute at a แล้วก็วงเล็บ rxm แบบนี้ครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า แล้วก็ rx เท่ากับ เก้าสิบ อันนี้คือการก้มหน้านะครับ ถ้าเราก้มหน้าได้รับ Effect at S Slow falling หนึ่ง หนึ่ง True แบบนี้ครับ ให้เราปรับเป็น repeat แต่ไม่ต้องปรับ always active นะครับ repeat เฉยๆ ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆอันเมื่อกี้ครับ execute at a แล้วก็วงเล็บ rxm ทีนี้เราสลับเลขนะครับ เมื่อกี้เลข เก้าสิบ อยู่ข้างหลังให้เราสลับมาข้างหน้า แต่ให้เราใส่ติดลบด้วยนะครับ ลบ เก้าสิบ ส่วน rx เท่ากับ ลบ ยี่สิบห้า มันเป็นการสลับเลขกันนะครับ ก้มหน้าและเงยหน้า ตรงนี้เมื่อเราเงยหน้านะครับ ให้เราได้รับ Effect at S Levitation หนึ่ง หนึ่ง True ปรับเป็น Repeat ไม่ต้อง Always Active นะครับ ส่วนอีกสอง command ด้านบน ให้เขียนแบบนี้เลยครับ Play Animation เป็นท่าทางในตอนปีนนะครับ ที่เราเห็นไปในตอนต้นคลิป ตรงนี้ให้เราปรับเป็น Change Conditional Always Active ส่วน command ด้านข้างก็เหมือนกันครับ Play Animation แล้วก็ปรับเป็น chain conditional always active แค่นี้ครับเราก็จะได้ระบบมาแล้วครับ ระบบตรวจว่าเรายืนหน้าบล็อกมันถึงจะทำงานนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ด้านนอกไม่มีบล็อกมันจะไม่ทำงาน อันนี้ปิดวงจรไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองระบบที่เราเพิ่งทำไป พอเราเงยมันก็จะขึ้นไปแบบนี้ ก็ใช้ได้นะครับ เงยหน้าก็คือขึ้น ถ้าเราก้มหน้า ก้มหน้า เขียนผิดนะครับ ลืมตัว G เงยขึ้นก็จะลอย พอเราก้มลง เราก็จะตกลงมาเบาๆนะครับ ใช้ได้กับทุกบล็อกเลยนะครับ เพราะว่าการ test for block ศูนย์จุดสามห้า คือตรวจจับว่ามีบล็อก ไม่ใช่เป็นบล็อกทั้งบล็อกนะครับ มันจะมีระยะห่างอยู่ เราก็จะสามารถข้ามกำแพงรั้วแบบนี้ได้ครับ หรือเป็นภูเขาอะไรก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรขวาง ก็ขึ้นได้ทั้งหมดเลยครับ แค่นี้ครับ ระบบไต่ผนัง และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นระบบอะไรมาติดตามรอดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ